แล้วเอาไปวางปุ๊บ ไม่ตอบโจทย์พังง่าย
วางไป อืมอาจจะเข้าล็อกหรืออะไร
แต่อันเนี้ย น้องแข็งแรงเขาประกอบไปเสร็จสับไปยกไปแบบนี้เลยเขามีความแข็งแรงเนี่ยอันเนี้ยถือว่าแข็งแรงนะเนี่ย
มาก
อืม
เห็นปะ
ไม่แต่ชอบความโชว์ข้างๆอ่ะ
เนี่ย เท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบสี่บาท
เชื่อเถอะมันจะไม่ซื้อแล้วไปพังที่บ้าน นึกออกไหม
จริงๆก็
ว่าแกะเป็นกล่องๆเก็บไว้ในรถได้ด้วยค่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ดีมาก
แล้วก็โชว์รองเท้าได้ครับแบบที่บอก
หนูว่าเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าอยู่คอนโดหรืออะไรก็ประหยัดพื้นที่เนอะเพราะปกติถ้าเป็นตู้เก็บรองเท้ามันก็จะเป็นแนวแบบแนวขวางอ่ะมันไม่ได้เป็นตั้งอย่างนี้
ยาวๆ มันไม่ได้เป็นแนวตั้งเป็นคอนโด
ใช่
เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบนี้ครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ที่เลยนะบางที่อ่ะถ้าสมมติว่ากล่องอ่ะเป็นดีไซน์ใสๆอะไรเงี้ยมีตั้งแต่แบบร้อยไปปลายจนไปถึงสามร้อยต่อหนึ่งชั้นเลยนะ
อ่า
อืม
ต้อง
อันนี้คุ้มครับ ใช้ที่คอนโดได้
ราคาดีมาก
นี่มันกี่ชั้นนะปกติเขาบอกว่าจริงๆมันชั้นมันร้อยมันมันร้อยบวกแล้วนะ
ห้า ใช่อันนี้ห้าชั้น
นี่ห้าห้าชั้น สามร้อยเก้าสิบสี่บาทถูกมาก
ราคาดีมากนะ
สามร้อยเก้าสิบสองบาท
สามร้อยเก้าสิบสองบาท
ใช่ค่ะ
ใครจะเอาชั้นรองเท้ากดจ่ายตังค์ได้นะครับอันนี้ดีได้ใช้แน่นอน
ส้นสูงใส่ได้ไหมคะในนี้
ใครมีส้นสูงไหมครับ
แม่
แม่ขอส้นสูงหน่อยค่ะ
ลองใส่หน่อยครับ
สูงอันนี้เล็ก
ลองลองใส่เพื่อนๆ ได้ค่ะได้อ่ะ พอดีเลยปิดได้ไหม
ปิดได้ไหมคะ
ไม่ครับต้องใส่แนวแนวขวางครับ
อ๋อ ใช่
ใช่มันเอาไว้โชว์นี่เห็นไหม
ได้ได้ค่ะได้
ต้นสูงก็ยังใส่ได้นะคะ
เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกมันโชว์รองเท้าแล้วก็สวยแต่มันโชว์ sneaker สวยมากชั้นแบบเนี้ย
ถูกต้อง
ที่พี่พีชใส่เหมือนยาแบบแจ่ม่เลย
ใช
ใช่แล้วคือถ้าแบบเราเรามีแบบพวกเป็นแบรนด์เนาะ
เก้าอี้ฟ้างซื้อได้เท่าไหร่น่ะ
ไม่มันก็เป็นพลาสติกที่แบบ
นะ
พัน
เออ
เมื่อกี้ที่ปากประมาณพันสองนิดๆค่ะ
มี ไม่กี่ก๊อกนะครับ แล้วก็เป็นชั้นใช้กดเปิดเอา
เอาไปสักสองตัวดีกว่า
มีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็สามารถเคลมที่
จะซื้อเครื่องหนูเหรอ
อืม
แต่หนูต้องปัก
โฮมโปรได้เลยนะคะ
หนูถึงจะซื้อได้ มันเป็นแบบนี้นะ
แล้วไอ้ที่นั่งอ่ะ
ราคาแบบน่ารักย่อมเยา
มันต้องปักก่อนถึงจะดูราคาได้
อยากได้โต๊ะที่นั่งนี้แล้วซื้อไปไว้ที่บ้านพูดทำไมสูซื้อของไม่ได้อ่ะเสียใจอ่ะ
โอเค
มาไปต่อที่นี้ดีกว่าพี่พีท
ไปต่อไปต่อ
อันเนี้ยเอาขอหนูขอยืมชั้นไว้เลยค่ะหนูขอ
เด็กหอ เด็กหอก็มี
หนูขอ มีจ้ามันอเนกประสงค์เวลาที่ต่อให้เราเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่ในบ้านอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราไม่ต้องการแบบว่าอยากกินในนี้เลยนึกออกปะเช่นต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จเราสามารถต้มในหม้อนี้ได้ เลยหรือเราจะ น้ำมาใส่หม้ออย่างนี้ปิดฝาจบกระทัดรัดแล้วก็ปลอดภัยแล้วด้ามตรงด้ามจับแข็งแรงนะนี่นะไม่งองแงงนะ
น่ารักน้ำหนักน้ำหนักดีด้วยนะคะ
เห็นปะ วู้ อันนี้น้ำหนักดีด้วยเห็นปะ
อันนี้ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ
เนี่ยฝาเฝอเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทซื้อเลย
ราคาดี
ประหยัดพื้นที่ในการเก็บข้าวของในบ้านแล้วพี่สามารถทำได้หลายอย่างต้มนึ่งทำได้หมดเลยอันนี้นะคะ
ดีไซน์มันน่ารัก ใช่ค่ะ จริงๆทำพร้อมกันเลยก็ได้เนอะประหยัดไฟ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
ไข่ก็ได้
รอบเดียว
อันนี้ใส่ไข่ลงไปไง
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ อ้าวก็เก่งอ่ะ เอออ่ะ ทำไมอ่ะ ชมไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ชมไม่ได้เลย
นี่อะแล้วปรับความร้อนได้นะคะอันนี้นะผัดก็ได้นะคะแกงก็ได้นึ่งก็ได้นะคะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ต้มก็ได้นะวัตต์เขากี่วัตต์อะคะหกร้อยวัตต์ใช่ไหม ปรับได้สองระดับแบบนี้เห็นปะ ร้อนมากกับอุ่นนะคะร้อนมากกับอุ่นแบบนี้เลยนะคะ ดีมากเลยมันไว้ต้มไข่ได้ด้วยอ่ะ
แล้วดีไซน์เขาน่ารัก
น้องบุ๋มคะเขาบอกว่าภายในเคลือบด้วยเซรามิกอะค่ะ
จริงนี่ผักข้างในดีมากนะ
คืออาหารจะไม่ติดตัวหม้อเลย
คือพี่สามารถทอดไข่แบบไม่ใช้น้ำมันได้ถ้ามันเป็นแบบตัวร่อนๆแบบเนี้ย อะไรร่อนนะคะพี่ปู
เนรันอินเนรันรันเลย หรือจะให้พี่ปูรัน
ราคาดีมากแต่ปกติอะเขาขายเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะวันนี้ตอนนี้เหลือแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ในราคานี้ดีมากอันนี้นะพี่จุ๋มมาจับเนื้อนี้ แข็งแรง
อันนี้ต้องมี
อืม
อันนี้คือควร
ดีไซน์สวยด้วยอ่ะ
แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่แบบของกระเทวกระลาดจากไหนแต่มันเป็นของที่ใช้และอยู่ในโฮมโปร
นี่นี่
แปลว่าถ้าซื้อไปแล้วเกิดมีปัญหาอะไรเราก็สามารถเข้ามาเคลม
เคลม
ไหน
ได
ได้
ได้ที่โฮมโปรนะคะ
้
น้ำหนักดีเราจับอันนี้จับข้างในดิ
เออ ไหนไหนไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จับข้างในตรงนี้
นี่ถ้าสมมติเราต้มบะหมี่กึ่งแล้วก็ลวกไข่ได้เลยทีเดียวนะเนี่ยเออ
อุ้ย
ดีป่ะ
ประหยัดไฟ
ดูดิ
เออ
เลยอ่ะ
อันนี้ซื้อซื้อได้เลย
นึ่งนึ่ง
แม่จับอันนี้ดีมาก
นึ่งไข่ได้เลย
อุ้ยนี่เหมาะกับคนอยู่คอนโดเนาะ
ไม่แม่มาจับดูดีมากจริงๆอันนี้คือควรมีมากๆมาจับสิคะ
เหมาะกับอยู่คอนโดเนี้ย เอาจริง
เอาเลยค่ะ
อยู่หออยู่อะไรอยู่บ้านก็ทำได้เพราะว่าขี้เกียจอยู่เนี่ยฮะ
จุ๋มจับเลย เพราะแม่ไม่ค่อยเข้าครัวแต่ว่าจุ๋ม
เออ
ไม่ลองลองจับดูก่อน
มาเข้าครัวบ่อย อ่าดีค่ะ
หนูว่า ปัจจุบันนี้เราขี้เกียจทำกับข้าวแค่นี้ก็พอ
ใช่
เนี่ยอุ่นเวลาอุ่นนะหนูว่าเนาะ
แล้วชา
อุ่น
พอดีเลยเออ
บูที่ชาบูที่กินคนเดียวอ่ะ
อาหาร
ใช่
work มาก
เออต้มชาบู
เดี๋ยวนี้เขาจะมีผักสำเร็จแล้วอะไรสำเร็จแล้วซื้อน้ำมันมาแล้วก็เอามาใส่แล้วที่สำคัญคือหูจับเขาพี่ดูหูจับเขา
มาม่า มาม่า
มันจับแล้วมันทำให้เราจับได้มั่นคงและกระทัดรัดมากขึ้นมันแบบ
อืม
มันแข็งแรงมากขึ้น
อุ้ย
จะเทน้ำออกจะ
อันนี้ต้องซื้อเนาะ
มันไม่ใช่ทุกอย่างแบบจะพี่จะเทน้ำจะทำอะไรดีมากอันนี้ดีมากพี่เก่งคะพี่เก่งต้องซื้ออันนี้
อะไรก็ง่าย เอออันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าทน
พี่เก่ง สี่ร้อยเจ็ดเก้า
ต้องซื้ออันนี้อันนี้ใครจะเอาราคาดีมากนะคะ
ถามว่าเขาถามว่าทำไข่ตุ๋นได้ไหม
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าทำได้ค่ะทำได้ทำได้ค่ะ
ได้ได้นะได้นะได้
แล้วใส่ถ้วยแล้วก็มาตั้งแค่นี้แต่ว่าให้ถ้วยมันพอดีนะคะมันก็จะได้ปิดได้นะใช่
นี่ไง ทำได้เพราะว่าเอาเอาเอาถ้วยเนี่ยแล้วก็เอาวางนี่แล้วก็ปิดทำไข่ตุ๋นได้นะ
ทำได้หมดเลยทำได้หมดเลยเพราะว่า
ราคาเท่าไหร่จุ๋ม
มันเหมือนเหมือนราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ใช่ไหม
ราคาดีมาก อันนี้ใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะ
อุ้ยเธอแล้วมัน
อ่ะหนูไปต่อแล้วนะ
มันงานดีนะปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนอันเนี้ย
อ่ะไปต่อ
ไปค่ะ
เขาบอกว่าต้มบะหมี่ได้ทำได้ทุก
ได้หมด
ใช่
อย่างเลยค่ะเพราะว่า
เลย
เลิศ
หม้อเขา
อันนี้ไหมคุณบุ๋มนี่เก่งจะช้อปปิ้งอันนี้
ใช้ได้
เอาใดแม่ให้แม่ไขใด
เออให้พี่หญิงขายได้ก่อน
อ่ะแม่ไขใด ซิมซิมพลัส เอาที่วางไปอุ้ย
ได้เป่าผม
ที่วางก็ดีมากถูกต้อง
อันนั้นอันนั้น
ช่วย
เนาะ
อันนี้เป็นไดร์เป่าผม
มา
ทุกคนต้องมีนะพี่จุ๋ม
จับช่วยพี่หญิง ใช่
อันนี้ก็ง่ายนิดเดียวเลยเราไม่ต้องเอาไปเก็บ
เจาะ
ใช่
เจาะผนังปะ
แล้วเขามีนี่เขามีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
หรือมันเสียบได้เลยเหรอ
ที่วางไดเขามี
ติดผนังติดผนัง
ติดผนังเวลาติดผนังเราก็เก็บอย่างนี้ดูดิเห็นไหม
ใช่ ใส่ยาสีฟงสีฟันตรงนี้
เห็นไหมแล้วก็อยู่ในห้องน้ำเราได้เลย
จ้ะ
ห้องน้ำเราได้เลยง่ายมากตัวนี้ก็จะเป็นไดที่แบบเขาเรียกว่า อะไรนะคะ
ซื้อไม่ได้เหมือนกัน
เป็นยังไง
พี่เก่งซื้อได้ไหมอะขอเลยได้ไหม
เป็นได
ผู้หญิงพูดเลยค่ะ
ไม่เขาไม่มีไมค์เสียงยังไงเขาก็ไม่ได้ยิน
ซิมพัทซิมพัทค่ะ
ฮะ
เป็นอะไรของซิมพัทคุณหญิง
ใช่ อ่ะจุ๊บ
อันนี้มันมันสามารถซื้อไฟใช่ไหมให้คน
เอาถือ ใช่ใช่
อุ้ยตายไม่ได้
ที่มันสะดวกสบายแล้วก็ไปติดผนัง
ใช่แล้วติดผนังแล้วก็
นี่แล้วก็
ใช่แล้ว
เป่า
แล้วตัวติดผนังนี่ไม่ไม่
เศร้า
อันนี้ใส่ยาสีฟันได้นี่ใส่ยาสีฟันใช่ไหมคะแค่แค่เรา
ต้องเจาะด้วยนะ
หม้อน่าซื้อมาก
ไม่ต้องเจาะเลยอันนี้ไม่ต้องเจาะเลยคือแปะเขาจะมีใช่เขาจะมีสติก
อันนี้ก็ซิมพัทค่ะ
รู้แล้วหนูขอออกได้ไหมคะตอนนี้
เกอร์แปะแล้วเขาก็จะเอาใส่ ใช่อันนี้เป็นที่วางไดแล้วก็ไว้ในห้องน้ำ
ไม่มันขายแยกวะอันนี้
ก็เข้าไปในช่องแก้มบุ๋มไลฟ์
ขายแยกไหม
ขายแยกนะคะอันนี้
Channel แทนแล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์แทนซื้อในโปรไฟล์
อันนี้ละ อันนี้รอจากสองร้อยหกสิบเก้าบาทวันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเป็นที่วาง สุด เห็นไหมคะ
คืออันเนี้ย
อันนี้ร้อยร้อยร้อยสามสิบเก้าบาท
แม่คะมันสามารถติดตั้งโดยไม่ต้องเจาะผนังได้เลยนะคะก็คือแค่เอาเทปกาวแน่นๆแปะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เป็น
แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดี
เก้า เก้าใสใช่ไหมเก้าสองหน้าใสใช่ไหมพี่ปู
ใช่ กาวเนี่ยจะติดจะติดกับกระเบื้องหรือว่าติดกับกระปูนก็ได้เพราะว่าเขาจะมีกาวที่แบบติดแล้วแน่นเลยแล้วก็ใส่อย่างนี้อยู่ในห้องน้ำสวยไหม
ซื้อถ้าซื้อนี้ก็ซื้อคู่กันใช่
ใช่
สามารถ
ง่ายมากเลย
ใส่ยาสีฟันข้างนี้
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่ออันนี้จะเป็นใส่ยาสีฟันอันนี้จะเป็นใส่โล่งเพราะว่าจะมีหัวอันนี้ค่ะแล้วก็ตัวนี้ไดตกประมาณเท่าไหร่เอ่ยวันนี้
ได้หมด
จากเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทวิระดับความแรงพี่จุ๋ม
เธอ ซิมพัทมันดีอยู่แล้วคุณหญิงมันแรงค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ไปได้ถึงแบบน่าจะแรงมากเลยนะ
ใช่ อันนี้
อันนี้
เพราะผม
มันมันดีอยู่แล้ว
กำลังไฟประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะคะ
โอ้โห
อืม พี่โอพี่ปูอยู่ใกล้พี่ปูแล้ว
อันนี้
ให้แรง
ตะโกนค่ะ
ใช
ลม สิบส่อง
ให้แรงลม
ต่อวินาทีเลยก็คือแรง
อุ้ยตายผมผมแม่เยอะๆอย่างนี้แป๊บเดียวนะปิวหมดเลยนะแล้วก็ อุ้ยเขามีตัวนี้ด้วยไง จุ๋มตัวที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันมันล็อกไว้แล้ว มันล็อกไว้นะคุณผู้หญิง
ไม่ไม่แต่อย่างเงี้ยดีจริงๆแล้วติดค้างไว้อย่างนี้ดีเพราะว่าเวลาแรงเป่าเนี่ยมันมันไม่กระจายมันจะเป่าไล่ลงมาเลยอุ้ยตายแล้วหนักไม่หนักไม่หนักด้วยราคาสี่ร้อย
ปล่อยมัน
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะได ส่วน
เหลือราคาร้อย
ส่วนที่ติดกำแพงก็ ร้อยสามสิบเก้าบาทโอ้ยตายแล้วพี่จุ๋มอันนี้ขอสอยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะเป็นคนชอบไดเพราะว่าผม
ค่ะ ผมโปก็ไม่ให้เราผู้หญิง
เราซื้อสิ
เราต้องซื้อ
โอ้ยเราจะไปเอาของฟรีทำไมล่ะพี่จุ๋มแล้วก็ซื้อ
ซิมพัทซิมพัทต้องซื้อผู้หญิงมันปลอดภัยมันดีอยู่แล้ว
ต้องซื้อใช่อันนี้เขาเลิศอ่ะใช่
แล้วเป่าแรงค่ะ
พี่ปูขำ
ให้ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ติดใช่ไหม
ผู้หญิง เปลี่ยนไหมเอานี่ให้ผู้หญิงนะ
เสียงไม่ดังเหรอ อ่ะ
อ่ะผู้หญิงมา
อ้าวได
เสียบให้มา
พี่จุ๋มดูสิ
ค่ะ
อ่ะพี่จุ๋ม
อ่ะใครจะเอานะคะใดนะคะซิมพัทนะคะอันนี้อันนี้มันเป็นซิมพัทนะทุกคนจากเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสี่
พูดเรื่องใดเลย อือฮึ
ดีไซน์มันดูกระทัดรัดใช้ง่ายมากเลยนะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะใช่ มันเหมาะพกพาใช่เราไปต่างจังหวัดจังหวัดนะ
ใช่ ใช
พกพาง่ายนะคะ
่
เป่าแห้งไวขอบอก
พี่หนุ่มอย่างนั้นน่ะน่ารักมากเลย
ฮะ
กระตุกมาก
ขายหน่อย
นี่หรอเราลองให้คุณผมขายไหมอันนี้มา
อ่ะ อันไหน
ที่ขายดีกว่า
อะไรนะ
ถังถังถัง กล่อง
อ่ะ
กล่องอเนกประสงค์
อุ้ยน่ารักจังเลยกล่อง
กล่องน่ารักมาก
กล่องน่ารักมากเลยอ่ะ
กล่องอเนกประสงค์นะคะ
อ่ะ กล่องอเนกประสงค์ อุ้ยใส่ผ้าอ้อมนะคะจุ๋ม
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีสองไซส์นะคะทุกคน
อุ้ย
ว้ายข้างในเหมือนเขาเปลี่ยนอันนี้มีอะไรนะจมูกเขาเปลี่ยนได้ด้วยหรอ
เฮ้ยเปลี่ยนได้เหรอ
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนปากมันได้
เปลี่ยนของเล่นเด็กนี่เด็ก
อ๋ออันนี้ก็แบบ เก็บเสื้อผ้าหรือว่าเก็บผ้าอ้อมหรือเก็บอะไรก็ได้เยอะแยะอะไรนะ
ให้คุณบุ๋มซักครีมก่อนนะคะ อุ้ยอันเล็กอันเล็กนี้อันนี้ใช่ไหมน้องอ้อม
ใช่ค่ะ
อันเล็กนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือตัวเล็กอันนี้
สองร้อย อันเดียวใช่ไหม พอจากห้าร้อย อันนี้นะคะขนาดขนาด
ขนาดจะเป็น
ไซส์เล็กสุดนะ
โอ้
ตามในรายละเอียดข้างล่างเลยนะทุกคน
คะ
วิ ดูดิ
สี่สิบหกคูณสามสิบเอ็ดคูณยี่สิบแปดนะคะ
คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูดิใส่อะไรได้เยอะเลยเห็นไหมใส่ผ้าอ้อมก็ได้
ตัวนี้มีล้อนะคะล้อลื่นมากเห็นได้
เดี๋ยวนะอ่ะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครจะเอานะ
พี่จุ๋ม อันนี้มีสองไซส์
แล้วเวลา เก็บคือวางซ้อนกันอย่างนี้
อ่ะ
มันมีสามขนาดนะคะ
ได้เลย
น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
มองให้ครบข้างบนนะคะเราสามารถเอาเลโก้มาต่อเล่นได้เลยนะ
เอ้า มันเหมือนกันบ้านห้องนี้
อ๋อ
ฮะ
อะไรนะคะ
อ๋อแล้วก็แล้วมาต่อติด
ใช่ข้างบนเขาดีไซน์ที่ผมเอ้ยลองค่ะที่ดูให้ดู ขนาด
ไหน
อ่ะ อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
เออต่อเล่นได้อะไรอย่างนี้เด็กๆช
อุ้ยอย่างนี้เอาเอา เอาเด็กๆนั่งแล้วก็เข็นได้เนาะอุ้ยน่ารักอ่ะแล้ว แล้วเขาสูง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าแบบไปปิกนิก